เหมือนฝนจะตกอะ
ใช่เนี่ย
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ฟ้าครึ้มเลย สวัสดีครับ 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 อยู่กับผมเจนะครับ สวัสดีครับผม อ่า ชีซ่าสวัสดีครับผม ชีซ่าสวัสดี น้อง เอ็น โอ สวัสดีครับ เราจะมาดักรอก๋วยเตี๋ยว พลังธาตุของเจ้านั่นคือก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเราจะมาซื้อก๋วยเตี๋ยวกัน มาแล้ว มาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเรามาแล้ว ทุกคน จะมาดักรอก๋วยเตี๋ยว สวัสดีทุกคน น้องเปรม สวัสดีครับ สวัสดี อ่า
เหลือสี่โครงอ่ะ
พลังธาตุของเจ้า
อ๋อ
คือก๋วยเตี๋ยว ฝนจะตกครับ ใช่แล้ว ฝนจะตก ฝนจะตก
เหลือหมูชิ้นนาจารย์
จ้าเขากินข้าวกันแล้ว
ดีแล้วล่ะเดี๋ยวกินเกิดไม่กินข้าวมันจะไม่มี
ใช่แต่เรายังไม่ได้กิน
เราจะ อาโก้
แล้วอะไรบ้างเส้นเล็กแล้วอะไร
เล็ก
จะมาก๋วยเตี๋ยว
เหลือง
สวัสดีครับ สวัสดี
เอาเหลืองเปล่าเหลืองเหลือง
เล็ก
น้องไทย น้องอา
เหลืองเหลือสองก้อน
เจ๊
ครับ
เอาแล้วโลกช้ามา
แกจะเอาเหลืองเปล่า
เอาเหลียงครับ เหลียงก็ได้ ไอโก้เดี๋ยว
เอาเป็นเป็นเหลืองหมดใช่ไหม
โก้เดี๋ยว สวัสดีครับ <chuckles>
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ไลฟ์สดครับ ก็ก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยว
ปออันนี้
สวัสดี